สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับ ข้าวที่ เป็นเพลี้ยไฟนะครับ พื้นที่ น้ำย่อยข้าวนะครับ ข้างๆเขาปลูกกันแล้วไม่ได้ข้าว นะครับ แต่ของเรามีแต่ข้าวนะครับ แทบไม่เห็นต้นหญ้าเลยนะครับ บอกได้เลยนะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับครับ เนี่ยครับ ใช้กับกิ่งทองและใบหยกของเรานะครับ ในการ เริ่มต้นจาก สิบห้า วันแรกครับ ที่กระทบเพลี้ยไฟ แล้วก็ใช้ปุ๋ย ใบหยกนะครับ แล้วฉีดพ่นด้วยกิ่งทองครับ สังเกตดูครับ ข้าวพร้อมมากครับ ครับ ข้าว ประมาณหนึ่งเดือนครับ พร้อม กิ่งทองใบหยกครับ นี่ครับ ความงดงามของข้าว เริ่มแตกกอมากมายครับ เขียว เต็มแทบจะไม่เห็นร่องน้ำนะครับ ในพื้นที่มีแต่ข้าวครับ หญ้าไม่มีครับ การดูแลตรงนี้ นะครับ คอยดูครับ เรียกว่าเห็นแต่ข้าวครับ สวยงามจริงๆครับ นะครับ จะมีบางจุดนะครับ ที่น่าจะเป็นช่วงหัวดอนและโกยดินลงมา ช่วงนั้น จะข้าวจะยังเหมือนขาดความอุดมสมบูรณ์อยู่ครับเหลืองๆนะครับในโซนนี้ นะครับ และเดี๋ยวก็จะสม่ำเสมอ เช่นเคยครับ กิ่งทองใบหยกครับ ขอแนะนำนะครับ ในการเริ่มต้นจะลดเรื่องปัญหานะครับ ข้าวดีข้าวเด้งและหญ้า ต่างๆนะครับ ให้หายไปจะส่งให้หญ้าอยู่ใต้ข้าวอยู่ตลอดเวลานะครับ ครับ จะไม่ขึ้นเหนือข้าว นี่ครับ นี่คือข้าวสวยงามครับ สวยงามไหมครับ นะครับ ให้ดูนะครับกว้าง ที่ นี่ ตัดสินใจ ทำนาแล้วก็หว่านข้าวจากที่นี่ประมาณสองร้อยไร่ นะครับ